ช่องนี้ Study and I ผมแอดมินเพจซึ่งก็เป็นผู้สอนภาษาอังกฤษเองด้วย ผมเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งที่ตรงนี้ด้วย ดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีอุดมการณ์เหมือนกัน ผมขออนุญาตนะครับ ให้ช่วยออกจากเพจไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ของพวกคุณมันเป็นเสมือนขยะสำหรับพวกผมที่มีอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ อย่าเอาขยะในสมองพวกคุณมาใส่หน้าเพจของพวกผมนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามาดูกันในเรื่องของโครงสร้างที่สองนะครับของ verb to do ซึ่งจะอยู่ในเรื่องของกริยาช่วย verb to do ทำหน้าที่กริยาช่วยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าประธานของประโยคเป็น I you we they หรือ any plural nouns ก็คือนามพหูพจน์ใดๆนะครับ เราใช้ verb to do วางอยู่ข้างหน้า verb base V จุด B เป็นตัวย่อว่า verb base หรือ base form verb ซึ่งหมายถึงกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูป ถ้าประธานของประโยคเป็น he she it หรือ any singular noun นามเอกพจน์ใดๆ ให้เราใช้ does ตามด้วยกริยาไม่เปลี่ยนรูป ลองดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ Many Thai people and I love Prime Minister Prayut Chan-o-cha จากประโยคเดิมที่เราใช้ประธานของประโยค Many Thai people and I love เราก็สามารถแก้มาเป็น Many Thai people and I do love Prime Minister Prayut Chan-o-cha การเปลี่ยนประโยคจากคำว่า love เฉยๆ เป็น do love ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีนัยยะเหมือนกับเน้นว่ากริยารักกริยา love ตัวนี้เราทำจริงๆ มันมีความหนักแน่นมากกว่าเราใช้ love เฉยๆ นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะครับ We all know Prime Minister Prayut Chan-o-cha is a good man เราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น We all do know Prime Minister Prayut Chan-o-cha is a good man ก็คือจากประโยคธรรมดาที่บอกว่าพวกเราทั้งหมดรู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนดี พอเราใส่ do เข้าไปย้ำอย่างนี้นะครับ เหมือนกับพวกเรารู้จริงๆนะว่าท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนดี ลองดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะครับ I do my housework on Sunday mornings ก็กลายเป็น I do do my housework on Sunday mornings ก็เป็นการเน้นว่าฉันทำงานบ้านวันอาทิตย์ตอนเช้าจริงๆนะ Good Thai citizens love and respect the king and the royal family dearly นะครับเราก็มาใส่ do ข้างหน้า love แล้วก็ตรงหน้า respect เราไม่จำเป็นต้องใส่อีกครั้งก็ได้ เพราะเราสามารถเอาคำว่า love and respect มาเชื่อมด้วย and ตัวเดียว แล้วก็ใช้ do ขยายทั้งสองตัวพร้อมๆกันนะครับ กลายเป็น Good Thai citizens do love and respect the king and the royal family dearly นะครับ คนไทยรักและเคารพพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์อย่างสุดซึ้ง ดูตัวอย่างประโยคแบบประธานเป็นเอกพจน์นะครับ Prime Minister Prayut Chan-o-cha does his work for all the Thai unconditionally. ประโยคนี้เราก็มาเอา verb to do ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วว่าประธานเอกพจน์ให้เราเอา does เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เอา does มาวางไว้หน้า does อีกทีหนึ่ง แต่เราบอกแล้วว่าเมื่อเราเอา do หรือ does เข้ามาวางปุ๊บ เราจะต้องแก้นะครับกริยาตัวที่ตามมาให้เป็นกริยาไม่เปลี่ยนรูปทันที เพราะฉะนั้นกริยา does ที่แปลว่าทำในประโยคแรก ก็ต้องแก้เป็นกริยาไม่เปลี่ยนรูป ซึ่งรูปพื้นฐานของมันเราเรียกว่า verb to do ดังนั้นกริยาพื้นฐานของมันก็คือ do นะครับกลายเป็นประโยค Prime Minister Prayut Chan-o-cha does do his work for all the Thai unconditionally นะครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรีทำจริงๆนะงานของเขานะ่ะเพื่อคนไทยทุกคนทั้งหมดโดยไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆ ลองดูกริยาอื่นๆนะครับที่ไม่ได้แปลว่าทำอย่างเช่นคำว่า supports นะครับ He supports good deeds, so he always tells people to do good. เขาสนับสนุน good deeds การกระทำความดี so ดังนั้น he always tells people เขาอยู่เสมอเลยบอกคน to do good ให้ทำความดี เราเอากริยา verb to do มาช่วยขยาย support กลับมาช่วยขยาย tell นะครับลาเมื่อเราเอามาขยายแล้ว support กับ tell ก็ต้องตัด s ออกไปนะครับเพราะว่าเราในโครงสร้างเราบอกแล้วว่า verb to do ให้ตามด้วยกริยาไม่เปลี่ยนรูปนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ he เอา does มาช่วย เราก็ต้องแก้ support เป็นไม่มี s กลายเป็นประโยค He does support good deeds, so he does always tell people to do good เป็นการเน้นว่าเขาสนับสนุนจริงนะ ให้ทำความดี ดังนั้นเขาก็บอกคนจริงนะอยู่เสมอเลยว่าให้ทำความดีนะครับ ตรงนี้เราเอา does วางไว้หน้า always นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโครงสร้างประโยคที่สวยงามกว่านะครับ เมื่อไหร่ที่มีกริยา สอง ตัวนิยมเอาคำกริยาวิเศษ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adverb วางไว้หลังกริยาตัวแรกอ่ะเรามาดูประโยคอีกประโยคนึง Everybody knows that the prime minister is a good man ก็กลายเป็น Everybody does know that the prime minister is a good man นะครับก็จากประโยคเดิมที่เราเคยเรียนไปแล้วว่า everybody ทุกคนรู้ว่าท่านนายกเป็นคนดี แต่พอเราใส่ does เข้าไป know ก็ต้องตัด s ออกนะครับและประโยคตัวล่างอันประโยคล่างนี้ก็จะกลายเป็นเน้นว่าทุกคนรู้จริงๆนะเพราะความดีของท่านชัดเจนจริงๆนะครับยังมีโครงสร้างที่สองยังมีต่อนะครับซึ่งก็จะเหมือนเดิมก็คือตามด้วย verb ไม่เปลี่ยนรูปเช่นกัน เพียงแต่ว่าเราจะมีการดัดแปลงเอาไปใช้เป็นประโยคอย่างไรบ้าง มาติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับเหมือนเดิมครับ คนที่มีจิตใจรักชาติ ขอสนับสนุนคนดีให้ช่วยดูแลปกครองบ้านเมืองครับ ผมมั่นใจในรวมไทยสร้างชาติครับผม
จากธงไตรรงค์ รวมเป็น ชีวิตที่เกิดมา เธอคือสิ่งที่ยึดมั่น ทั้งรักทั้งผูกพัน ยิ่งสิ่งใด เพราะเธอนั้นคือประเทศไทย จะไม่ยอมให้ใครมาทำลาย ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ